บัดนี้ทุกคนมาในงานบริการเรียบร้อยเสร็จแล้วจะสู่ขวัญนะ พอเมื่อจบครบถ้วนพราหมณ์ก็เล่าพนมมือ ถือตำรามาดูตั้งนะโมสามจบก็ครบดีดาถ้วน พอสมควรแล้วก็ได้ มหาชัยสิทธิเดช เสกสามจบประโลกตานพราหมณ์เฒ่าจะสู่ขวัญ ละว่าสีสีมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี วันเศรษฐีอมุตตโศกโตกอันนี้แม่นโตกไม้จันทน์ ขันห้าใบนี้แม่นขันไม้แก้ว ขุนนางตกแต่งแล้ว พ่อพราหมณ์กะยอมากะยอมาเง พราหมณ์เดาดาหมดทุกอย่าง สิ้นผ้าสร้างไม่มีมา มีทั้งน้ำหมากขันหมากแก้ว ขุนนางตกแต่งแล้ว ปัจจุบันสรรพสันมีทุกสิ่งสร้างมามิง และงัวควาย ฝ่ายสูตรขวัญและเส้นด้าย ทำเป็นฝ้ายผูกแขนนาค ฝ้ายลายหลากได้มาจากอากาศ พระอินทรังธิราชได้เล่าประทานมา มาสู่ขวัญให้พ่อนาคเดียรดาษด้วยเงินทอง ทั้งเข้าของหลายหลาก บ่อึดบ่อยาก มีมามีปูปลาปิ้งกีทุกถ้วนทีอนันตัง ทั้งทหารฝูงอำมาตย์ ทั้งนักปราชญ์และเมธีนะ สิ่งใดดีได้จัดแจงได้ตกแต่งหมดทุกอัน มีหลายแนวและควรค่า สิเอิ้นขวัญแล้วนางพญาเจ้าให้ต้าวมา ลาวามาเยือง โอ้ โอ้ โอ้ย ว่ามาเยือง ขวัญเอ้ยนา มาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญแพและขวัญเสื้อ หมดเหล้าเครือฮอดผ้านุ่ง ขวัญที่นอนหมอนมุ้งให้มาพร้อมและลำเชิญ ขวัญนาคเดินนาคย้าย ขวัญกายหมดทุกฝ่าย ขวัญนางย้ายยังความ เขากวงให้ล่วงมา ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญตาและขวัญเฒ่า หมดเหล้าเครือฮอดป้องแข้ง ขวัญทุกแห่งกะไหลล้อม กะลงตอมดอกห้องหลัง นา ขวัญดังและขวัญหน้า ขวัญตาและขวัญปาก ขวัญเจ้าพลัดพรากเจ้าเขาแก้วให้ต้าวมา ขวัญเจ้าชนละถ้าให้อยู่ทางใดแต่ปางก่อน ขวัญเจ้าล่มใส่ก้อนหินลานแผ่นผาลาน ขวัญเจ้าลงไปเล่นไพศาลแก้มหมู่ค้าง ก็ให้มาสามื้อนี้วันนี้ ขวัญเจ้าย้านหมู่ช้างแต่ปางพุ้นจนสั่นสาย ขวัญเจ้าเดินผันผายไปมาน้อยอิดอ่อน ขวัญเจ้านอนอยู่ข้างกระดงดาว ให้ต้าวมา ลาวามายุงเอ้ย โอ้โหย ว่ามาเยอะ ขวัญเอ้ย มาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปหลงโค้งไปฟังนกกระโดกฮ้องหลงจ้องอยู่ป่าไพร ขวัญเจ้าหลงป่าไม้ในป่าดงนา ขอให้มาเนาคิงพ่อนาคในวันนี้ ขวัญเจ้าหนีไกลข้างอยู่กลางไพรในป่า คืนมาหาพ่อนาคให้มาเข้าดอกสู่คิง ขวัญเจ้าหลงเกือกกลิ้งในหมู่ฝูงหมีฝูงชะนีผีสางข้างลิงผีเสือ อย่าได้เหลือหลงค้างอยู่กลางไพรให้คืนคอก ผิดซอกใดก็ให้ฮู้ อย่าดูดานดอกฝ่าฝืนนะ ลาวามายุง โอ้ย ว่ามาเยิง ขวัญเอ้ยนะ มาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปยืนไห้ไปวอนวอนอยู่กลางป่า คืนมาหาพ่อนาคให้มาเข้าดอกสู่กาย มาฮอดห้วยเจ้ากายขัวมา ขวัญเอิงเอ้ยนะ มาฮอดนาเจ้ากายขัว ข้ามความบ่ดีบ่งาม ขอให้นาคพ้นผ่าน สุขสำราญแต่มื้อนี้ไปหน้านา และอยู่ดีนั่นดอกนา บวชเป็นพระแล้วนั่นละนาง จงเจริญ โอ้ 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 โอ้ย เด้อ อายุวัฑฒโก ธนวัฑฒโก สิริวัฑฒโก ยสวัฑฒโก พลวัฑฒโก วัณณวัฑฒโก สุขวัฑฒโก โหตุ สัพพทา ทุกขโรคภยา เวรา โสกา สัตตุ จุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสันตุ อเสสะโต สาธุ